มีเธอหนึ่งเขียนเพลงร้องเท่านาห้องให้สายันนิรันดร เขียนคือหลายกับเขาบ้านมาได้เมียเขียดวะ ว่าจะคล้องไปจอดรองเท้าไว้หน้าห้องผู้ใดคือแต่งเพลงนี่คือแท้พะนะ <laughs> ประตูห้องเช่า มีรองเท้าสองคู่เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้แปลกใจอะไรกันนี่หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชาย หรือใครกันเล่า ลืมรองเท้าไว้หน้าห้องเธอ ยังมองในแง่ดีเด้ แทนที่สิเครียดนะ <laughs> แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าใด ปกติต้องบู๊ของเข้าไปด้วยครับ แต่ว่าเห็นเบอร์รองเท้าแล้วบ่น่าเสี่ยง <laughs> ยินเสียงร้องอย่า จ้าจ้าลอยจากข้างใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้องนอน ผู้สาวก็จะมันเป็นหาย <laughs> ใส่กลอนคุยกันสำราญเต็มที่ ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อน พี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอนผู้ชายในวันกับยังมึนพะโลเนาะ <laughs> บ่ได้เศร้ายังมาเบื่อนนอนน้ำเขาเสย ปิดประตูลงกลอนเขาคงนอนทับรอยพี่ชายให้ทายว่านอนทับรอยนอนที่ไหน นอนข้างๆหรือว่านอนเทิงๆ <laughs> ต้องลาห้องเช่า ไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์ ช่างแสบสันแท่นอดวงแดแม่คนหลายใจ แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชาย เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจ พี่ชายเหลือ เกินเขากับชีวิตผู้ใดขอเสียงปรบมือดังๆเบิ้ง <laughs> กลับเข้าบ้านแม่บ้านมาแต่งเพลงนี่คือมันสิแต่งคือกระดอกกระเดียที่ปานเรื่องจริงว่าซั่นมากลุ่มเครียดในเฮาเป็นยังว่า แต่งเพลงคือหลายกับผิดซั่นเด้อเด้อ แต่ว่าเพลงต่อไปนี้เขียนให้กับลูกศิษย์คนหนึ่งครับเป็นคนอุดรธานี ไปอยู่แกรมมี่หลายปีออกอัลบั้มหลายชุดไม่โด่งดัง กลับมาบ้านห้องนอนแปลนเอิดเติดอยู่แต่แรกดีใจว่ามันว่ามันเมียนิสัยดีก็เก่าเมียนบอนถาบ่ว่าซั่น บัดได้แถมมาเห็นจดหมายหน่อยเน็บไปประตูว่าคอยไปก่อนเด้อ คอยรอความดังของเจ้าบ่ไหว เขากลับมาเล่าให้ครูสลาฟังในวันหนึ่งนะครับคุณครูครับ แฟนผมนี้จากผมแล้วเขาล่อความดังผมบ่อยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ วันที่เขาพูดคำนี้คือวันที่เพื่อนของเขาคนหนึ่งชื่อไม้พิรมพรขึ้นรับรางวัล จากเพลงยาใจคนจนแต่ว่าศิลปินคนนี้ต้องไปยืนปรบมือให้เพื่อนทั้งน้ำตาไม่ใช่อิจฉาเพื่อนนะครับแต่คิดถึงชีวิตตัวเอง กลับไปบ้านเมียนี้จากย้อนว่ากระเป๋าแบนแฟนบอยู่น้ำกันยังไง ลองฟังดูนะครับ
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ กลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหาย กระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วสุดลงร้องไห้ โทษเป็นไปได้หรือนี่ เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงลม ยามจมพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง พี่ไม่ดัง เหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มันเคว้งมันควางเหมือนเรือที่รอวันลม รักคงเมื่อคราวกระเป๋าแบนๆถูกแฟนตีจาก มองห้องยามยากไม่มีแม้ เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดดม แต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จมขาดคนดูใจ พี่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่มีหวัง เจ้าคงอายเพื่อน ที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มันเคว้งมันควางเหมือนเรือที่รอวันลม รักคมเมื่อคราวกระเป๋าแบนๆถูกแฟนตีจาก มองห้องยามยากไม่มีแม้ เศษเส้นผม เหลือเพียงกลิ่นหอมติดหมอนให้พี่กอดดม แต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จม ขาด คนดู ใจ
โอ้บ่แม่นเสาน้ำคู่สลาซะบ่เนาะ คนลางคนกำลังสิหนีจากผู้บ่าวนี่คิดใหม่ซะเด้อ คิดฮอดตอนเราหักกันใหม่ๆแน่ คนเฮานี่ยามยามหักกันนี่แนวบ่ดีเหลียวบ่เห็นนะครับเห็นแต่แนวดี แต่ยามอยู่นำกันมาพอลึงกันแน่มาเห็นแต่แนวบ่ดีบัดแนวดีจักเสียไปซะ มันก็เลยเป็นต้นเหตุของการปล่อยการจมให้กันซะเด้ <laughs> คนลางคนนี่โอ้ยนะครับ